ลูกทุ่งอเมริกา เขาเรียกว่าคันทรี
นิวอีสานคันที่เปิดให้บริการความแซ่บช่วงกลางวันแล้วตั้งแต่ 10 โมงเช้าเป็นต้นไป อาหารไทยอีสานรสแซ่บด้วยเมนูอร่อยอร่อยส้มตำ ยำ ลาบเป็ด ก้อย แกงอ่อม ต้มแซ่บ จิ้มจุ่ม ไก่ย่าง เมี่ยงปลาเผา ส้มตำถาด และอาหารไทยรสแซ่บอีกหลากหลายเมนู นิวอีสานคันที่ ราชบุรี แยกดอนแจง 400 เมตร อยู่ขวามือ บรรยากาศร่มรื่น เย็นสบาย เปิดให้บริการตั้งแต่ 10 โมงเช้าจนถึงเที่ยงคืน ทุกวัน แซ่บคุ้มค่า ราคาติดดิน ราคาเริ่มต้นที่ 40 บาท นิวอีสานคันที่ยังรับจัดงานเลี้ยง งานวันเกิด พบปะสังสรรค์ ลดค่าอาหาร 10% ฟรีดนตรี สั่งจองโต๊ะโทร 098-382-1038 นิวอีสานคันที่
คาลาคาลาคันทรีลาว and the หมอลำซิ่ง คาลาคาลาคาลาคันทรี คาลาคาลาคันทรีลาวคาลาคาลาคันทรีลาว and the หมอลำซิ่ง